สวัสดีครับผมแอม Asuradech นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาอัปเดตนะครับ กับ Fiverr.com นะครับก็ มีการเปลี่ยนแปลง interface นะครับหรือว่าเปลี่ยนแปลงหน้าตา หน้า โฮมเพจนะครับของ Fiverr นะครับ ซึ่ง ช่วงนี้นะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Keyword Tool ก็ได้จากไปแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็น Keyword Planner นะครับ ก็มาถึง Fiverr.com นะครับ ก็เป็นแหล่งจ้างงานนะครับที่ ทุกๆงานนะครับ ก็คิดราคาขั้นต่ำเริ่มต้นที่ 5 เหรียญนะครับ 5 ดอลลาร์ หรือว่า ประมาณ 150 บาทนะครับ ทีนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงหน้าตาใหม่นะครับ เราก็จะลองมาดูว่านอกจากหน้าตาโฮมเพจแล้วข้างในจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ซึ่งผมก็เพิ่ง จะเข้ามาในแบบรูปแบบใหม่นั่นเองนะครับ อย่างเช่นถ้าเราจะจ้างเขียนบทความนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ ก็ไปที่ Writing and Translation ก็มี header นะครับ ขึ้นมาสวยงามนะครับผม ทีนี้นะครับก็ interface เปลี่ยนหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นการโชว์แบบนี้นั่นเองนะครับ ก็จะมีหัวข้อนะครับ เพิ่มขึ้นมาน่าจะเป็น recommend นะครับ แล้วก็ โดยปกติแล้วจะเลือกแบบ high rating ก็ดีนะครับ แล้วก็มีการโชว์จำนวน rating นะครับ แล้วก็ ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ เนื่องจากว่าของเก่าเนี่ย จะไม่มีโชว์จำนวน rating แบบหน้าแรกนะครับ ต้องเข้าไปดูทีละอัน แล้วก็ไม่มีจำนวนวันที่งานจะเสร็จนะครับ ที่จะส่งงานบอกนั่นเองนะครับ ค่อนข้างที่จะ น่าจะดูได้เร็วขึ้นนะครับ ว่าเราจะเลือกคนไหนดีนะครับ อย่างเช่นนะครับ คนที่ได้รีวิวหรือว่าเรตติ้งค่อนข้างเยอะนี่ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะน่าใช้งานนะครับ แล้วก็ จำนวนวันนะครับ ถ้าเราเร่งรีบนะครับ ก็ดูวันได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่รีบนะครับ เราไม่รีบ จะใช้เจ้านี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเมื่อเข้ามานะครับ หน้านี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือว่ามี พวกเรตติ้งหรือว่าคะแนนต่างๆนะครับ อยู่ด้าน sidebar นะครับ หรือด้านข้าง นะครับผม แล้วก็ มีรายละเอียดงาน นะครับ เป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งก็น่าจะจำกัดคำนะครับ มันก็เลยจะต้องจำเป็นที่จะต้องพิมพ์ติดๆแบบนี้นั่นเองนะครับ น่าจะ สืบเนื่องมาจากว่า Fiverr.com อนุญาตให้ใส่ description เกี่ยวกับงานเนี่ยได้จำกัดนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการสั่งงานเพิ่มนะครับ อย่างเช่นถ้าจะเพิ่ม option นู้นนี้นั้นนะครับ ก็เพิ่มตังค์ให้เข้าไปนะครับ ทีนี้แต่เดิมนะครับ คอมเมนต์จะยาวมายาวเป็นพืชเลยครับ ยาวมาก ตรงนี้รีวิวหายไป เราอาจจะต้องไปอ่านรีวิวที่ไหนดี ไม่มีรีวิวให้อ้อนี่ไงครับ มาแล้ว อยู่ล่างสุดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ คล้ายๆเดิมนะครับ ก็ถือว่าสิ่งที่ชอบก็คือหน้าแรกนะครับ หน้าแรกทำได้ค่อนข้างสะดวกขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการ present งานของแต่ละเจ้านั่นเองนะครับ ก็ลองใช้กันดูนะครับสำหรับใครที่ใช้ Fiverr บ่อยๆนะครับ ก็เปลี่ยนแปลงไปก็อาจจะช้าบ้างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวใช้ไปนานๆก็เดี๋ยวคล่องขึ้นมาเองนั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณที่ตามรับชมครับ ก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้สำหรับ Fiverr.com สวัสดีครับ